สวัสดีครับวันนี้พบกับผมมิตรภาพพาเพลิน เราจะไปซื้อของตกปลากันวันนี้ อาหารตกปลา มาตกปลากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะไปกันสองคนใส่แมสไปด้วย อย่าลืมป้องกันตัวเองเลยนะ นี่ครับ นี่เส้นทางก็ค่อนข้างสวยงามนะครับเป็นป่า ลมแรงมากเลยเสียงลมอาจจะเข้า เราไปเจอกันตอนพักรถนะครับเพราะว่าพวกผมพักรถกันด้วยรถมัน ขี่ไกลไม่ค่อยได้ ไปเจอที่เซเว่น ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันนะ โอเค
ตั้งซองเขาให้ยัง
ยัง กูก็รอไง นี่ครับน้องๆปั๊ม วิวข้างนอก สวยดีนะครับสวยมากสวยมากสวยมาก
เป็นที่หมายเลย
มาคนเร็วอ่ะไม่ต่ำกว่าห้าสิบหก มันยาวสุดไหน
นี่โอเมก้า เนี่ยสีเขียว นี่จะเอาเนี่ย
นี่มันนี่อะไร
สูตรปลารวม อันนี้มันไปใส่เองอ่ะมันผสมเอง
อืม นี่มันปลาอะไรปลานิลนี่มา
โจโฉ
ไอปลาที่เราเอาไอ้นั้นมันปลาอะไร
ปลาเกล็ดอะสูตรอันเนี้ยได้หมดอันเนี้ยปลาเกล็ด อันเนี้ยได้หมดอันเนี้ยปลาเกล็ด
นี่ว่าอะไรนะเฮ้ย
ถามกูดิห่อเท่าไหร่
ฮะ
ถามห่อเท่าไหร่
อันเนี้ย
เออ
อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
สิบ มึงเอากี่ห่ออะไรนะ
นี่ครับ นี่นะครับ ทีมมิตรภาพพาเพลินนะครับ วันนี้วันว่างนะเราไม่ได้มาตกปลานี่รถเราเอามาสองคัน
มึงดูน็อตมึงดู คนเดียวก็ขึ้นโกแล้วครับ
อ๋อมันหนึ่งคนเดียว
อืม
อ๋อ
ขึ้นโกไอ้
นี่ครับอุปกรณ์การกินเยอะนิดนึง นี่อาหารปลา นี่ครับ ตกไปละคันนึงเดี๋ยวรอปลาขึ้นมา ส่วนผมเอากล้อง GoPro ติดไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปดูสภาพในกล้องแต่กล้องแม่งไม่ค่อยสวย ก็อาจจะสวยไม่เท่าในโทรศัพท์ที่ผมถ่ายอยู่ นี่ครับดูครับดูตะเมาะนะฮะตะเมาะ ตะเมาะ เดี๋ยวลองเหวี่ยงเบ็ดให้ดูเลยนะ ตะโต้
เห็นเทปอยู่ไหม
นี่ครับสองเบ็ดรอน้องๆ
มัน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 ก็เหมือนตัวเก่าตัวนั้นแหละ
ตบปลาตบปลาชิวๆ
โอ้ยเฮียโล่งเลยสัส
นี่เมื่อกี้เอากล้อง นี่เมื่อกี้เอากล้องไปลงน้ำมาไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่า เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ได้ปลาหรือว่า
หรือว่าไม่ได้ปลา
กลางๆคลิปละหรือว่าจะไม่ได้ปลาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ครับได้แล้วตัวที่สองตัวแรกลืมถ่ายไปนี่ตัวแรก แกเลยครับเพื่อน เนี่ยตัวสอง
กูเขียนจะได้ดินวะ
กูทุบหัวเด้อ
เดี๋ยวมึงไปลงลงลงกัน
เอ้ย เดี๋ยวรออีกเดี๋ยวถ้ามาอีกเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกนะครับ
เฮ้ย
นี่ครับน้องๆที่ได้มาทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปดตัว ที่ได้มา ก็ ตัวนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ